สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้เรามาทำแพนเค้กญี่ปุ่นกันนะคะ แพนเค้กญี่ปุ่นนะคะ ทั้งนุ่มทั้งอร่อยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ใส่ไข่แดงลงไปแล้วก็ตีไข่แดงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากตีผสมไข่แดงแล้วก็น้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่วานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ หลังจากใส่ทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราก็มาร่อนแป้งเลยค่ะ ร่อนแป้งลงไปให้หมดเลยนะคะ คนส่วนผสมก่อนนะคะ ก่อนใช้เครื่องปั่นค่ะ ไม่งั้นแป้งจะฝุ่นกระจายออกมานะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ ปั่นแค่หนึ่งนาทีพอนะคะ พอปั่นส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ แป้งก็จะออกมาลักษณะเหนียวเหนียวข้นๆแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมแพนเค้กอันที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปาดด้านข้างให้ดูเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนที่สองเลยค่ะ ใส่ไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วก็ตีไข่ขาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ cream of tartar นะคะ แล้วก็ใส่วิปครีมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ ตีส่วนผสมไปจนกว่าจะออกมาเป็นครีมแบบตั้งยอดนิดนึงนะคะ อย่าให้ข้นมากนะคะ ให้ข้นเหมือนตามภาพพอค่ะ ตอนนี้ครีมเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาส่วนผสมแป้งครั้งที่หนึ่งนะคะ มารวมกับวิปครีมค่ะ พอใส่ส่วนผสมครั้งที่หนึ่งลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ คนส่วนผสมส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองให้เข้ากันดีนะคะ ให้เนื้อออกมาเนียนละเอียดเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งสองอย่างที่เราคนรวมกันนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ พอคนส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เอาเป็นว่าส่วนผสมก็เสร็จแล้วนะคะ ลองมาดูกันนะคะว่าส่วนผสมอันเดียวกัน แต่ทำสองแบบจะออกมาต่างกันยังไงคะ ตามมาดูค่ะ ใช้กระดาษค่ะ จุ่มน้ำมันนะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วกระทะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ใส่พิมพ์แพนเค้กลงไปค่ะ แล้วก็ตักเนื้อส่วนผสมของแพนเค้กนะคะ ลงไปในพิมพ์ค่ะ ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวของพิมพ์นะคะ ใส่ลงไปทั้งสองพิมพ์เลยนะคะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งค่ะ พอเนื้อแพนเค้กนะคะ โดนความร้อนนะคะ เขาก็จะพองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ แพนเค้กก็ฟูขึ้นมาเต็มที่แล้วค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คอยสังเกตดูนะคะ ว่าแป้นพิมพ์ไม่จับกับเนื้อเค้กเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าไม่จับแล้วก็สามารถเอาแป้นพิมพ์ออกได้ค่ะ เราก็มาแกะพิมพ์ออกจากแพนเค้กเลยนะคะ พอเอาพิมพ์ออกแล้วนะคะ ก็กลับอีกด้านนะคะ แพนเค้กส่วนที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูส่วนที่สองกันค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ตัดกระดาษไขค่ะ แล้วใส่ลงไปในพิมพ์แพนเค้กนะคะ แล้วตักเนื้อแพนเค้กเทลงไปในแป้นพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ฝาปิดลงไปค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ คอยเปิดฝาหม้อดูนะคะ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ คอยเปิดเช็คดูบ่อยๆนะคะ แพนเค้กด้านนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาฝากระทะออกเลยนะคะ ถ้าเนื้อแพนเค้กแยกออกจากกระดาษแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกลับด้านไปอีกด้านหนึ่งได้ค่ะ กลับด้านให้หมดทุกอันเลยนะคะ หลังจากเรากลับด้านแพนเค้กหมดทุกอันแล้วนะคะ เราก็มาแกะพิมพ์ออกจากตัวแพนเค้กเลยค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่กับกระดาษไขแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แกะกระดาษไขออกให้หมดค่ะ แกะออกให้หมดทุกอันเลยนะคะ พอเราแกะกระดาษไขออกมาหมดทุกอันแล้วนะคะ ก็จะได้แพนเค้กออกมาสวยและดูน่าอร่อยแบบนี้นะคะ วันนี้ทำแพนเค้กญี่ปุ่นสองแบบนะคะ แบบไหนที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดคอมเมนต์มาได้นะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ